เราจะถักเป็นห่วงแบบนี้นะคะ ในที่นี้ต้นแบบครูถักมาทั้งหมด สี่สิบห้า ห่วง แต่ใครจะมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะ เอาเอาตามชอบนะ หลังจากเราได้ความยาวตรงนี้เป็นที่ต้องการแล้ว เราก็จะถักวกกลับมา โดยที่เราจะโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม หันหลังกลับค่ะ มาตรงนี้ ทำ X หรือคอทอลงไป โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ลงมาช่องถัดมา โซ่สาม ลงมาช่องถัดมา เราจะถักโซ่สามลงทุกช่องนะคะ เวลาเราลงให้เราดูด้วยนะว่ามันจะต้องอยู่ด้านบน เพราะว่าเราจะต้องกลับมาตรงนี้นะคะ เวลาถักตรงนี้จะต้องอยู่ด้านบนนะ เพราะเราจะต้องกลับมาอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะกลับมาอยู่ตรงนี้ ดูนะคะ เราไม่ได้กลับมาอยู่ข้างล่างนี้นะ เราไม่ได้ถักเพื่อที่จะลงมาข้างล่างนี้นะ เราจะถักเพื่อขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้อ่ะ ถักมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันบนนี้นะ